ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แป้งก็จะพาทุกคนไปกินอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะไปกินกันที่ท่าดินแดง ก็ท่าดินแดงจริงๆจะบอกว่ามันแบบเป็นที่ค่อนข้างจะคุ้นชินของแป้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแป้งเมื่อก่อนเรียนแป้งเรียนซานตาครูซคอนแวนต์แล้วก็โรงเรียนอยู่ตรงสะพานพุทธเพราะฉะนั้นก็คือมันจะใกล้กับตรงนี้มากเลยก็แล้วบ้านอากงอะไรเงี้ยก็อยู่แถวๆนี้ก็เลยจะคุ้นชินกับแถวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินของอร่อยที่ท่าดินแดงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า อ๋อ ก็คือจริงๆ อันเนี้ยแป้งมาจอดรถตรงข้างในนะคะ คือเมื่อก่อนเราก็จะแปะๆกันตามข้างทางใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ เมื่อก่อนหน้านี้มันจะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าแป้งไม่รู้ว่าตอนนี้มันกลายเป็นตลาดนัด ก็เลยเหมือนเขาสลับฝั่งกันหรือเปล่า แล้วตรงนี้มาเป็นที่จอดรถแทน เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นตลาดนัด ก็ชั่วโมงละ 30 บาท ก็แอบราคาสูงอยู่นิดนึง แต่ก็โอเค ไป ดีกว่าไม่มีที่จอด ตอนนี้เราก็อยู่ปากซอยท่าดินแดงแล้วค่ะทุกคน แล้วก็นี่เลยร้านแรกที่เราจะกินนะคะ คือร้านนี้ ข้าวขาหมู imf ท่าดินแดง จะบอกว่าร้านนี้แอบดัง แต่ว่ายังไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปชิมพร้อมทุกคนค่ะ ไป ระหว่างรอข้าวขาหมูนะคะทุกคน เดี๋ยวแป้งจะมาเล่าเรื่องแบบเกี่ยวกับท่าดินแดงให้ฟังก่อนเนาะ ก็คือจริงๆท่าดินแดงมันจะมีโซนที่มันเป็นแบบตลาดด้วย ได้พอดีเลย ก็คือมันจะมีโซนที่เป็นตลาดสด แล้วก็เป็นโซนที่แบบด้านนอกริมถนนนะ ก็คือจะเป็นขายอาหารที่เป็นแบบของกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือฝั่งตรงข้าม มันจะเป็นแบบเป็นบ้านตึกแถวแบบเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนคนก็จะแบบออกมาซื้อของกินกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเปิดตั้งแต่แบบทั้งเช้ากลางวันเย็นนะ คือตลาดสดอะก็คือเปิดตั้งแต่เช้าแหละ แต่ว่าพวกของกินเลยจริงๆแล้วจะให้คึกคักเลยก็คือช่วงเย็น คือมันจะคึกคักมาก เพราะว่าทุกคนอาจจะออกมาซื้อข้าว เหมือนกลับมาจากทำงานก็มาซื้อข้าวเย็นก่อนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ของเด็ดที่แบบพลาดไม่ได้เลยอ่ะก็คือของหวานก็คือโป๊กเกี๊ยไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินไหมจริงๆมันคล้ายๆแบบ feel แบบร้านเซ็งซิมอีอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำแข็งใสของคนจีน อันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคน อันนี้แป้งสั่งไปแล้วนะ แป้งสั่งเป็นเนื้อกับเนื้อหนังนะทุกคน เดี๋ยวตักให้ดูก่อน คนชอบกินคากิคือใจสั่นแน่นอนจ้า นี่ อันนี้จริงๆแป้งสั่งแบบราดข้าวนะ แต่แป้งคิดว่าเขาน่าจะไม่มีแบบราดข้าวหรือเปล่า เพราะแป้งเห็นทุกโต๊ะเขาแยกมาให้แบบนี้หมดเลย แล้วก็จะบอกว่าน้ำส้มเขาอะพริกน้ำส้มเขาคือน่ากินมากอะ ดูดิ มันมีความแบบพริกเหลืองแบบ น่าจะดีอ่ะ สำหรับจานนี้นะคะ ก็คือข้าวเปล่าแล้วก็ขาหมูจานนี้นะ อันนี้ก็คือรวมกัน 40 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงบ้าง ขอแบบว่าเนื้อผสมหนังแล้วกันนะทุกคน คือแป้งก็ไม่หนังเพียวๆไม่ถนัดเหมือนกัน ต้องแบบผสมกันนิดนึง แล้วก็ขอชิมแบบไม่ใส่น้ำส้มก่อนนะคะ อยากชิมน้ำพะโล้เขาว่าเป็นยังไง เค็มๆนิดนึง เราคิดว่าถ้าใส่น้ำส้มเราน่าจะดีนะ เดี๋ยวขอลองใส่แบบพริกน้ำส้ม หรือว่าจะกินกับพริกกระเทียมก็ได้นะคะ แล้วแต่คน แต่ว่าตัวชิ้นหมูอ่ะ ส่วนตัวว่าแอบเหนียวไปนิดนึง ขอลองชิ้นอื่นก่อน พริกน้ำส้มอร่อย แต่ว่ารสชาติอ่ะ คือบางร้านมันจะออกไปแบบทางหวานหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้านเนี้ยจะออกไปทางเค็มมากกว่า คือเป็นขาหมูพะโล้เลยอ่ะ น้ำส้มคือดีค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปร้านต่อไปค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปร้านจุ๋ยกล้วยนะ อยู่ตรงนี้ยังใกล้มากอะ เคยกินจุ๋ยกล้วยไหม จุ๋ยกล้วยมันจะเป็นแบบ มันเป็นขนมของคนจีนอะ มันจะเป็นแป้งสีขาวๆ คล้ายๆขนมน้ำดอกไม้บ้านเราที่เป็นสีๆ จะเป็นขนมหวานใช่ไหม อันนี้เป็นของคาว คือมันจะเป็นขนมถ้วยๆสีขาว เป็นแป้ง แล้วก็กินกับแบบเป็นหมูผัดกับไชโป๊อะ เดี๋ยวไปดู แล้วมันก็จะมีน้ำซอสราด เอาจุ๋ยกล้วยชุดหนึ่งค่ะ เอาแบบทานเลยอะค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเรียกว่าจุ๋ยกล้วยนะ อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นมังสวิรัตินะคะ อันนี้มันเป็นไชโป๊ป่ะคะ หรือว่าเป็นไชโป๊ผัด นี่แป้งเป็นอย่างนี้มาดู มันจะแบบทรงเหมือนขนมน้ำดอกไม้บ้านเราอะ แต่ว่ามันจะเป็นแป้งสีขาว
แป้งอันนี้ก็คือข้าวสารนะ
ข้าวสาร อ๋อ
เรามาแช่แล้วมาโม่
หากินยากมากเลยนะจุ๋ยกล้วยเอาจริง
ไม่ให้นะเนี่ยมาสามคน <laughs> มาสามคนกลัวไม่อิ่ม
โอ้ ขอบคุณค่ะ ราดน้ำจิ้มไปเลยก็ได้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมหน้าร้านเลย นี่ น่ากินมาก ทุกคนคือแบบว่าสรุปว่า <laughs> คุยไปคุยมาคือจริงๆร้านเนี้ยขายมาแบบ40 ปีแล้ว แล้วก็ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าซึ่งแป้งอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะจะอยู่คือไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกคือจะอยู่แถวพาหุรัตน์แล้วก็แบบคือจะมีร้านหนึ่งชอบมาขายแล้วก็ชอบซื้อกินกับมามากเขาจะใส่เป็นกระทงแบบเป็นใบจากหรืออะไรสักอย่างที่เขาไปทำแบบแห้งๆแล้วมันจะหอมกว่านี้อีกนะ แล้วก็สรุปก็คือร้านเดียวกันเป็นอากงของพี่เขาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้40 บาทนะเยอะมาก ไม่กล้าตักเลยกลัวหกคุณพี่เขาแถมให้นะคะ เขาเห็นเรามาหลายคนเขาเลยแถมให้ นี่นะแล้วก็มันจะเป็นแป้งใช่ไหมแล้วก็จะมีตัว ไชโป๊ข้างบนแล้วก็จะมีน้ำซอสราดนะคะแล้วก็น้ำพริกน้ำส้ม ตัดเปรี้ยวตัดเผ็ดนิดนึง คือเนื้อสัมผัสอะมันจะได้ความหนึบของแป้งแล้วก็มีความแบบ กรึบๆของไชโป๊อะ แล้วก็จะมีความแบบเปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อย ภาษาไทยเรียกว่าขนมถ้วยโบราณ แต่ว่าชื่อจีนก็เรียกว่าจุ๋ยกล้วยนั่นแหละค่ะ แต่เราอะชอบพี่กงเราชอบแอบกินอันเนี้ยเยอะๆ มาชิมกันได้ค่ะทุกคนร้านนี้แบบดั้งเดิมโบราณ จะบอกว่าเป็ดพะโล้ร้านเนี้ยอร่อยมากแต่วันนี้ไม่ได้ซื้อให้กินนะเขาขายเป็นตัว <laughs> เจนวนเป็ดพะโล้ คือเป็ดแบบโคตรนุ่มอ่ะคือปกติเราอ่ะจะชอบกินไก่แต่เราไม่ชอบกินเป็ดแต่ร้านนี้คือแบบสุดมากแต่แบบราคาก็คือตามคุณภาพอ่ะทุกคนแต่อร่อยมากจริงๆคือถ้าแบบวันไหว้หรืออะไรที่ต้องใช้อ่ะคือบ้านเราก็จะมาจองก่อนเพราะว่าแบบเขาแบบขายดีมากอ่ะ ถึงอีกแล้วทุกคนเดินมาแบบ5ก้าวเจอร้านหนึ่ง5ก้าวเจอร้านหนึ่งต่อไปคือร้านหมูสะเต๊ะนะคะร้านที่บ้านว่างกินประจำคือร้านตีหมูสะเต๊ะไปชิมกัน ต่อมานะคะอันนี้เป็นร้านหมูสะเต๊ะเนาะที่เมื่อกี้บอก นี่ค่ะทุกคนอันนี้ไม้ละ7บาทนะคะแป้งสั่งมาทั้งหมด15ไม้นะ105บาทแล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วย2แผ่นคือเวลากินหมูสะเต๊ะอ่ะมันต้องมีขนมปังอ่ะจริงๆมันถึงจะแบบต้องอันนี้ของร้านเนี้ยคือเขาจะแบบมันไม่เยอะนะคะลองดูนะมันคือส่วนมากมันจะเนื้อล้วนๆเลย น้ำจิ้มเนี่ยคือมันจะยังมีความเห็นแบบเป็นถั่วๆอยู่อะทุกคนเห็นปะ น้ำจิ้มแบบพอดีอ่ะหวานพอดีไม่หวานเกิน แล้วตัวน้ำจิ้มอ่ะคือบางร้านมันจะแบบปั่นถั่วละเอียดเลยบางร้านก็จะแบบมีถั่วอยู่ให้เคี้ยวหยาบๆแต่ร้านเนี้ยมองด้วยตาเปล่าเหมือนจะยังเห็นถั่วนะแต่คือเคี้ยวไปก็คือพอดีอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าต้องเคี้ยวถั่วแต่ก็ไม่ได้แบบหายไปเลยขนาดนั้น ต่อไปครับผมนี่ ไม้ ขนมปังแบบต้องกินที่ร้านอะมันถึงจะอร่อยเพราะว่ามันแบบเพิ่งปิ้งมาร้อนๆจิ้มแบบนี้ด้วยครับผม แป้งเขาชอบตัดเลี่ยนด้วยแบบ อันนี้ อร่อย อีกสักไม้ครับทุกคน ไม้เล็กหน่อยไม้เล็กหน่อย จะบอกว่าเมื่อก่อนอะร้านเนี้ยแบบคนเยอะมากเลยนะคือช่วงนี้เดี๋ยวนี้คือทุกร้านมันก็เงียบลงหมดอะแต่ร้านเนี้ยเมื่อก่อนคือแบบ ไม่มีแบบเว้นว่างเลยนะคือแบบคนแบบมาอสั่งตลอดแล้วก็แบบย่างกันแบบตลอดเวลาแล้วก็แบบข้างๆทางปกติมันจะมีรถจอดใช่ปะแต่ตรงเนี้ยคือเขาจะแบบไม่ให้คนมาจอดอะคือส่วนมากจะเป็นลูกค้าเขามาแปะแล้วก็แบบน้องเอา20ไม้น้องเอา50ไม้อะไรเงี้ยเขาก็แพ็คไว้แล้วเขาก็ส่งเลย โอเคค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำรากบัวกันค่ะ อันนี้แบบว่าเป็นแบบดั้งเดิมที่เขาจะแบบเป็นแก้วแล้วยืนกินอะไรเงี้ยไป เขามีขายน้ำขมกับน้ำรากบัวนะรู้สึกว่า เอาน้ำรากบัวค่ะ
แก้วถุงขวดคะ
เอาแก้วค่ะ คือน้ำรากบัว เดี๋ยวให้ตากล้องใส่อินเสิร์ต ปึ้งรากบัวเป็นอย่างนี้ สีน่ารักปะคือมันจะมีจริงๆรากบัวมันมีทั้งของไทยของจีนด้วยนะ แล้วก็คือรากบัวคืออันนี้น่าจะเป็นรากบัวไทย เพราะว่าสีมันจะค่อนข้างชมพู แต่ว่าถ้าเป็นรากบัวจีนนะสีมันจะเป็นแบบตุ่นๆนะเพราะว่าปกติที่บ้านแป้งอาจจะต้มเป็นรากบัวจีนนะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็อร่อยเพราะว่าเคยกินบ่อยเหมือนกันป้าชอบซื้อไปให้กิน มันจะแบบเหมือนช่วยเรื่องแบบว่า แก้ร้อนในดับกระหายอะไรแบบเหมือนมันจะกินแล้วสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหวานๆนิดนึง ก็คือเขาจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปตอนต้มนะคะ คือเขาจะเอารากบัวมาทุบๆๆๆแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลอะไรประมาณนี้แล้วก็กรองเนื้อออกมาชิมกัน ชื่นใจ คือมันจะหวานแบบน้อยอะมันไม่ได้หวานแบบ เจี๊ยบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันกินแล้วมันสดชื่น อันนี้10 บาทค่ะแก้วนี้มันจะมีแก้วเล็กกลางใหญ่นะ5 บาท10 บาทอะไร ต่อไปเราจะเข้าสู่ร้านที่แบบว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดถ้ามาที่นี่นะคะ ก็คือร้านโป๊กเกี๊ยท่าดินแดงนั่นเองทุกคนมาทางนี้ตามมา คือร้านนี้เลยที่คนเยอะๆมันคือน้ำแข็งใสของจีนนะคะ มันคล้ายๆ feel แบบเซ็งซิมอีอะแต่ว่ามันจะมีเส้นบะหมี่เว้ยแรกๆเราแบบกินไม่ได้เลยที่มันจะมีบะหมี่อยู่ในของหวานอะแต่คือมันดีมากค่ะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นการปิดท้าย คอนเทนต์ที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่านี่คือของหวานที่คู่ควรแก่เรามากๆค่ะ จะบอกว่าโป๊กเกี๊ยร้านเนี้ยได้มิชลิน 2 ปีซ้อนนะคะ ทุกคนก็คือปี 2019 กับ 2020 นี่อันนี้คือเส้นบะหมี่ที่ป้างบอก คือแรกๆก็แบบกินบะหมี่กับของหวานมันได้เหรอวะ แต่แบบมันได้จริงอะทุกคน แล้วก็น้ำแข็งเขาอะ มันเป็นแบบป่นละเอียดนะ คือต้องให้ จะให้ดูยังไงเนี่ยลองดูของชามมันก็ได้ คือมันแบบมันเบาแล้วก็คือมันละเอียดจริงๆอะโอเค นี่อันนี้ของแป้งคลุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มันจะมีแป้งอันนี้ด้วยนะ มันคล้ายๆเป็นแบบเกี๊ยมอีเหรอเรียกอย่างงี้ปะ หน้าตามันเหมือนแป้งเกี๊ยมอีแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แป้งเดียวกัน มันไม่ใช่เส้นเดียวกันนะคะทุกคน อันนี้มันจะมีความแบบ มันจะมีความหนึบๆอะ ดีอะ คือแป้งเนี่ยมันจะมีความหนึบๆ เหนียวเหนียวอร่อยแล้วคือพอน้ำแข็ง เหมือนเวลาเรากินน้ำแข็งใสที่เขาใส่มาเราขัด น้ำแข็งมันใหญ่อะมันจะเวลากินเข้าไปแล้วมันจะแบบขัดอารมณ์นึกออกปะแต่อันนี้คือมันละลายหายไปกลืนไปพร้อมกันได้เลยอะ เครื่องเขาอะค่ะก็จะมีหลายอย่างมากๆแต่ว่าแป้งอะเวลาสั่งแป้งจะชอบไม่ใส่เฉาก๊วยกับข้าวเหนียวที่เป็นสามเหลี่ยมเพราะว่าไม่ชอบ แต่ว่าที่แบบดีมากคือมันก็ดีมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมบะหมี่กันทุกคน เส้นอะมันจะหนึบนิดนึง แต่ก็กัดขาดได้ง่ายมันไม่ได้หนึบเหมือนเรากินบะหมี่แบบลวกที่เป็นของคาวเนอะป่ะเพราะว่ามันโดนความเย็นมาก่อนนะคะมันก็เลยจะไม่ได้หนึบขนาดนั้นแต่ว่ามันเข้ากันดีมากๆแล้วมันก็แบบคือเขาอาจจะเอาไปลวกแล้วก็ล้างน้ำเย็นอีกทีนึงให้มันแบบ ไม่มีแป้งไม่มีแบบ กลิ่นอะไรมากวนใจอะ อร่อยชอบกิน อย่าลืมมากินนะคะทุกคน ถ้วยละ30 บาท นะจ๊ะ <sighs> ตาลอยทุกคนค่ะ อิ่มมากจนไม่สามารถจะแบบทรงตัวตรงๆได้แล้วนะคะตอนนี้นี่มีซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะไปฝากที่บ้านก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการตะลุยกินท่าดินแดงอาจจะไม่ได้ร้านเยอะมากแต่จริงๆมันก็มีร้านอร่อยๆอีกหลายร้านนะคะแต่ว่าไม่สามารถแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าตอนเราถ่ายคลิปนี้นะคะคือก่อนหน้านี้เราไปอีกร้านหนึ่งมาด้วย อิ่มมากค่ะตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะที่แบบว่าอยากจะมาชิมก็ตามกันมาชิมได้เลยนะเพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็ย่านเนี้ยคืออาหารเขาจะเป็นค่อนข้างแนวแบบจีนๆหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าใครแบบ สายจีนๆนะก็คือแวะกันมาได้ ให้หลบรถกันนะคะตากล้องหลบรถกัน
Okay.
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเกิดคลิปหน้าจะพาไปกินที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมกันวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะอิ่มมากเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แป้งด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย